ไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็น
อุ้ย กับ คน
ก็หมดแล้วป่ะ
สาดเหมือนโสดเลยนะทุกคน เล่นน้ำสงกรานต์วันแรกของพี่โลกมันจะมันขนาดไหนมันจะเดือดหรือเปล่าวะฮะ โว้ย นึกว่าไม่มีน้ำ
ไปกันเลย
ไปเลย
ยังไงพี่เมย์เติมอาวุธก่อนนะ
แน่นอน
สู้กับคนทั้งประเทศ
ใช่พี่พร้อมแล้วสู้กับคนทั้งประเทศไม่ว่าจะมาจากเหนือหรือใต้ มา ผมพร้อมแล้ว อันนี้เป็นเพื่อนโฟกัสถ้าเกิดเป็นสมัยผมเวลาจีบกับสาวๆคนไหนที่ผมเล็งไว้ผมจะเอานิ้วเนี่ยแหย่เขา
เอาเลยนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเดินข้างในนะทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย นี่เราเข้ามาพื้นที่เขาแบบว่าเอาไว้เดินของสงกรานต์ฮะ สลับเฉยไปทุกคนบอกเลยวันแรกคึกคักมากครับ เย็นมากเย็นมาก ฮะ
แก้เหรอ
โอ้คนอลังการมากทุกคนแล้วนะโอ้โห น้ำเย็นมาก เฮ้ยโคตรเท่อะ
โอ้ยยิงไม่ได้อะมันหนักอะ
ฮะ
มันหนักอะ
กันบอกขอแลกปืนแล้วก็เอาไปทีนะ ไปครับ คนเยอะมากทุกคนวันแรกนะ เรียกได้ว่าโคตรคึกคืนนี่ไง
นี่ไง
สระน้ำเดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันนะครับผม เฮ้ยเขาสู้ในน้ำ อันนี้แค่วันแรกนะแต่รู้สึกว่าแบบคนเยอะมากๆอะทุกคน โคอย่างมันอะกันเต้นนี้กันเต้นนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยเดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วก็มีฉีดบ้างๆนะครับทุกคน คือสักครั้งหนึ่งที่อยากลองมาเล่นแบบว่าตรงซุ้มตรงนี้บ้างนะทุกคนไม่เคยมาเล่นซุ้มแถวนี้เลย
ได้กลิ่นข้าวโพดคลุกเนยอะ
ฮะ
ได้กลิ่นข้าวโพดคลุกเนย
เหมือนกันจะหิวนะ
ทุกคนตอนนี้คนแบบทยอยเดินกันมาเยอะมากอะ
คนไม่ได้พยคนเยอะมากๆนะนี่คือแบบเหมือนเราแบบอัดอั้นมาแบบหลายปีอะทุกคน กว่าจะได้มาเดินนะทุกคน โอ้โห ไอ้ฉีดกับน้องสู้น้องนี่
เสียวพี่เสียว
เสีย โอ้ย FC จริงๆด้วย นี่
วันนี้มีน้ำแข็งวันนี้มีน้ำแข็ง
หนาวหนาว โอ้ซื้อมาตรงนี้คนเริ่มเยอะแล้วทุกคน โอ้เย็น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  สู้น้ำเย็นไม่ได้เลย โอ้ทุกคนดูตรงนั้นดิคนอย่างเยอะอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำเย็น
ได้ดีนะเนี่ย
เราจะไปข้างในกันนะครับทุกคนข้างในน่าจะมันน่าดูนะ มีน้ำพุด้วยนะครับทุกคน หนาวหนาว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดีครับ สงกรานต์จ้าน้องฟิล์มสบายดีนะ สวัสดีครับ
น้ำเย็นไหมเนี่ยไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็น
ไป อุ้ย ครับ
เขาโกรธแล้วป่ะ
สาดเหมือนโกรธเลยนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราเป็นมาพบปะกับแฟนคลับวันสงกรานต์นะครับ ทุกคนครับ
โอ้ยตอนนี้คือฝนก็ตก คนก็เล่น
ดูดิ ข้างบน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค นี่ไงเรามาถึงตรงกลางแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงศูนย์กลาง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู่นนู่นตรงนู้นคนเขานัวมากทุกคน ไป ไปตรงนู้นกันดีกว่าทุกคน ไปครับ เราจะผูกมิตรกับทุกคนนะครับโดยการเต้นท่านี้ครับ คนเยอะมาก แม่งเอ้ยบาดแล้วมองไม่เห็น อันนี้ช่วงพบปะแฟนคลับนะ ได้ โอ้คือวันแรกอ่ะคึกคักมากๆทุกคนและน่าจะเล่นกันยันดึกนะสาววันนี้ต้องเอาให้คุ้มนะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะมีวันไหลอีกใช่ไหม มาเล่นให้คุ้มวันนี้ไปครับสวัสดีครับเอาน้องถ่ายรูปไว้ทุกคนมา และนี่ก็คือสงกรานต์ปีนี้นะนี่แค่วันแรกนะทุกคนบอกเลยว่าเดือดมากๆเพราะฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับผม ก็คือใครไม่ได้เตรียมน้ำมาก็คือรอกองได้เลย
ฝนตกเดือดมาก เออใช่
ไม่ใช่โอเคเอาว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็สงกรานต์ปีนี้เล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน